ฮัลโหลทุกคนค่ะ วันนี้เราอยู่ในป่าเนาะ ตอนนี้หิมะมันละลายหมดแล้วจ้า ก็เลยแวะมาดูต้นบลูเบอร์รี่ว่ามันโผล่พ้นหิมะหรือยังทุกคน ตอนนี้ต้นบลูเบอร์รี่อ่ะมันโผล่พ้นหิมะมาแล้ว คือดูทุกคนดูป่านะจ๊ะ มันไม่มีหิมะแล้วจ้า หิมะบ่มีแล้ว แล้วก็นี่มันเริ่มเขียว เขียวแล้ว เริ่มเห็นสีเขียวแล้ว ตอนนี้ต้นบลูเบอร์รี่โผล่ออกมาแล้วนะจ๊ะ อีกไม่นานเราก็จะได้ไปเก็บบลูเบอร์รี่กัน แต่ก็ยังเย็นเนาะ เย็นเนาะ ใส่เสื้อแจ็คเก็ตมาอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูต้นบลูเบอร์รี่นะจ๊ะ ต้นบลูเบอร์รี่ฟินแลนด์ไม่ได้ตายไปไหนนะ อยู่ใต้หิมะ แล้วก็ลูกมาอยู่ฟินแลนด์ปีนี้เป็นปีแรก เขายังไม่เคยเห็นต้นบลูเบอร์รี่และต้นลิงกอนเบอร์รี่ เจี๊ยบก็เลยพาเขามาดูค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะพาลูกชายกำลังตื่นเต้นใหญ่ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ลูกชายจ้า ลูกชายไม่เคยเห็นต้นบลูเบอร์รี่ เป็นครั้งแรกที่พาเขาเข้าป่า เป็นปีแรกที่ลูกมาอยู่ด้วย ก็เลยพาเขามาดูต้นบลูเบอร์รี่กับต้นลิงกอนเบอร์รี่ แล้วก็ป่าของฟินแลนด์ น้องเบสอย่าไปไกลลูก มานี่ เดี๋ยวจะได้ เสียงนก เสียงนก ทุกคนจ๋า ต้นบลูเบอร์รี่มันโผล่มาแล้วนะจ๊ะ นี่เนาะ นี่ มันไม่ได้ตายไปไหนนะจ๊ะ แต่ว่ามันหลบอยู่ มันหลบอยู่ใต้หิมะ มันเก่งแท้เนาะ มันคือเก่งแท้วะ นี่ นี่ เต็มอยู่ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มมีเนี่ย ทุกคนเห็นปิ่มๆออกมาแล้วปะ เออ เนี่ย ปิ่มๆออกมาแล้ว มันก็คือใบมันจะโผล่แล้ว อันนี้ก็ต้นลิงกอนเบอร์รี่จ้ะทุกคนค่ะ มันโผล่มาแล้วนี่ ต้นลิงกอนเบอร์รี่ ป่าฟินแลนด์ดูโล่งนะ อยู่ตรงนี้คือมองเห็นหมดเลยนะทุกคน มันไม่ได้น่ากลัวดิ นี่ อีกไม่นานเราก็จะได้มาเก็บบลูเบอร์รี่แล้ว วันนี้ก็เลยมาดูป่าก่อน นี่นะจ๊ะ นี่ต้นลิงกอนเบอร์รี่เต็มเลยเนี่ย นี่ต้นลิงกอนหรือ ต้นลิงกอนเบอร์รี่ ลูกสีแดงๆ เห็นไหม เว้ย ตื่นบด <laughs> บีบแตรไป เออ นี่จ้ะ